สวัสดีค่ะ พบกับซีอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยซีมีเวลาอยู่บ้านกับลูกเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยอยากจะหากิจกรรมที่ได้ร่วมทำกับลูกนะคะ แล้วก็ได้พัฒนาภาษาด้วย ก็เลยลองไป search ดูค่ะ เจอเฮ้ย Kyna English เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ แล้วก็เหมาะมากๆเลยที่จะให้ลูกเนี่ยเรียนตอนนี้นะคะ เพราะซีไปค้นหามาค่ะ เขาบอกว่าเด็กอายุ สามถึงสิบสอง ปีเนี่ยควรรีบให้เรียนภาษาอังกฤษอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่พัฒนาทางภาษาดีมากๆ ยิ่งได้เห็นรูปแบบการเรียนของเขาแล้วก็ราคาแล้วต้องบอกว่าดีมากเลยอยากมาแนะนำให้แม่ๆรีบไปซื้อตามกันค่ะ คอร์สเรียนภาษาออนไลน์สำหรับน้องๆอายุ สามถึงสิบสอง ปีนะคะ ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าคุณแม่ๆเนี่ยสามารถซื้อครั้งเดียวแล้วก็จะเปิดซ้ำกี่รอบเรียนกี่รอบก็ได้ไม่มีวันหมดอายุเลยค่ะ ราคาก็ถูกเหมือนกินบุฟเฟ่ต์เลยค่ะแม่ คือจ่ายครั้งเดียวจะตักอาหารกี่รอบก็ได้ ซึ่งเราเอามาลงทุนกับอนาคตของลูกซีบอกเลยว่าถูกมากๆเลยค่ะ แต่ขอแอบบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าเกิดใครดูคลิปนี้นะคะ ก็จะได้โปรโมชั่นพิเศษพิเศษสำหรับแฟนเพจคุณแม่ยังสวยด้วยค่ะ เขาจะมีทั้งหมด ห้า คอร์สเรียนนะคะ ซึ่งออกแบบมาจาก Cambridge Framework ซึ่งเป็น framework ระดับสากลเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็พัฒนามาจากพฤติกรรมของเด็กเล็กที่ชอบดูการ์ตูนแล้วก็เล่นเกมค่ะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้การเรียนภาษาของเด็กๆเนี่ยไม่น่าเบื่อเลย เพราะว่าจะเรียนผ่านตัวการ์ตูนแอนิเมชันสีสันสดใส แล้วก็มีแบบฝึกหัดสนุกสนานนะคะเสมือนการเล่นเกมเลยค่ะ คุณแม่ๆสามารถให้ลูกๆนะคะ เรียนผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเรียนไปพร้อมๆกับพี่ปุงกันนะคะ คอร์สแรกนะคะจะมีชื่อว่าคอร์ส Phonics ค่ะ เนื้อหาก็จะเน้นไปที่การฝึกออกเสียงคำศัพท์ แล้วก็ประโยคที่ถูกต้อง เด็กๆจะสามารถออกเสียงภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องตามแบบเจ้าของภาษาเลยค่ะ
Mango.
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 อ่าฮะ แปลว่าอะไรลูก
มะม่วง
Lemon.
Lemon.
เลเวลถัดมานะคะก็จะเป็นคอร์ส Pre-Starter ค่ะ คอร์สนี้ก็จะมีคำศัพท์ที่เพิ่มมากขึ้น เด็กๆจะสามารถสะกดคำอ่านแล้วก็ฟังประโยคง่ายๆในชีวิตประจำวันได้
Today is your birthday.
Today is your birthday.
Oh yes, I'm eight today.
แล้วยูอ่ะ
I'm ten.
Happy birthday, Sam.
Happy birthday, Sam.
Thank you, Kim.
ซึ่งที่ซีชอบมากๆอีกอย่างเลยก็คือทุกท้ายบทนะคะ เขาก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำ ซึ่งเขาออกแบบมาให้ภาพแล้วก็สีเนี่ยดึงดูดให้เด็กๆได้ทำตามกำหนดเวลาค่ะ เด็กๆก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าได้เล่นเกมเลยค่ะ เราจะมาช่วยกันทำแบบฝึกหัดนะลูก
โอเคค่ะ
เป็นเกี่ยวกับสีนะคะอันนี้สีอะไร
สีดำ
นี่เขามีตัวอักษรมาให้หนูลองเรียงสิ
R B
อือหือ
L A C K
อ่านว่า
Black.
เก่งมาก เย้
เย้
ต่อมาคอร์ส Starter นะคะ บทเรียนที่เริ่มเน้นไปที่การฟัง การสื่อสาร Grammar ผ่านการสื่อสารของตัวการ์ตูนแอนิเมชันที่พูดตอบโต้สื่อสารกันง่ายๆค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยเริ่มมีพัฒนาการในการสื่อสารมากขึ้นค่ะ ส่วนอีกสองคอร์สที่เหลือนะคะ ก็จะเน้นไปที่รูปแบบของประโยคที่ซ้ำซ้อนมากขึ้น แล้วก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ซึ่งซีว่า Kyna English เนี่ยนะคะ เป็นการเรียนภาษาอังกฤษที่สามารถเข้าถึงเด็กๆได้ดีมากๆเลยค่ะทำให้เด็กๆไม่เบื่อสนุกที่จะดูฟังแล้วก็พูดตามเหมือนกับว่าเขากำลังนั่งดูการ์ตูนอยู่ แต่พิเศษตรงที่เด็กๆเนี่ยได้มีการตอบโต้พูดตามไปกับบทเรียนด้วยค่ะ ซึ่งคอร์สนี้นะคะอย่างที่บอกก็คือคุณแม่สามารถซื้อครั้งเดียว สามารถเรียนซ้ำกี่รอบก็ได้นะคะ ถ้าบ้านไหนเนี่ยมีลูกเล็กนะ เรียนได้ตั้งแต่น้องเล็กสุดไปจนถึงพี่คนโตเลย จะเปิดซ้ำเรียนกี่รอบหรือเรียนพร้อมกันก็ได้นะคะ ซึ่งซีว่าเป็นการลงทุนที่ไม่แพงแล้วก็มีประโยชน์กับลูกๆมากๆเลยค่ะและพิเศษสุดๆสำหรับแฟนเพจคุณแม่ยังสวยเท่านั้นนะคะ เพียงใส่โค้ด M O M สองศูนย์ศูนย์ นะคะ ก่อนชำระเงินก็รับไปเลย ส่วนลด สองร้อย บาท สำหรับใครนะคะที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Kyna English by Course Square เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์วัย สามถึงสิบสอง ปีได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ